สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีหลายๆ สวัสดี เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อนๆ นานแล้วยายหน่อยยังไม่ได้ไลฟ์สดเลย สองเดือนเต็มๆ ยากไหมคะ ยากหลาย นักศึกษาเปิดเทอมใหม่ นักศึกษาเปิดเทอมใหม่ จักเป็นหยังแหน่ นู่นนี่นั่น ยากหลายค่ะ เนาะ วันนี้ก็เลย โอ้ ถือโอกาสมาสวัสดีเป็นเพื่อนๆ แฟนๆ ยังคิดถึงยายหน่อยหรือเปล่าเนาะ ไม่มีไผมาดอก เพราะว่าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว ขอบคุณนะคะ นานมากเลย นานโดนคักอีหลี บ่ได้ นานมาก นานจริงๆ การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็น แต่ก็อยากไลฟ์ ไม่มีไผเข้ามาก็อยากไลฟ์ให้เบิ่งนะคะ สองเดือนเต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ สองเดือนเต็มๆยายหน่อยไม่ได้ไลฟ์สดเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมายนะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ว่าผมก็คิดถึงอยู่แต่ผมไม่มีเวลาคุย
แคนตาลูปตา
แคนตาลูปค่ะ
ด้วย
ตาตาพาแคนตาลูปเนี่ยตา
ของพี่ตาแฟน
อ่าเอาเสาร์ที่ว่าหันเว้นผู้ใด
ด้วยพี่เอง
ตาจ้า
เว้นเฮามื้อใดตัว
ยี่สิบปุ่นอ่ะ
มันปลายเดือนอยู่เด้เนาะเว้นเฮาเนาะอือ
ยี่สิบกว่ายี่สามยี่สิบสาม
อืม
เออ
ยี่สี่
วันไหนถึงพี่ตาก่อนเนาะ
ของเขาที่นี้ค่ะ รับอยู่เวรนะคะพอดีลูกโตแล้ว
ใคร
ค่ะ
ใคร
ชนทิชา
เอาเหรอ ป๊าดคือไฮโซแท้
ผมยังไม่ได้
พอดีหาเงินส่งลูกเรียนค่ะลูกจะเข้ามหาลัยแล้ว
เอาเหรอ เหรอ โอ้ชีวิต
รับนะคะ สะดวกถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
อยู่เว้นหยัง
ค่ะไม่สะดวกถึงสองทุ่มนะคะ
อยู่เวรอย่างกันรับค่ะ
ตัวเองไม่สะดวกถึงสองทุ่มเด้อ
ได้ได้เดี๋ยวผมเอาคิวมาใหายหอดสองทุ่มไปเลย
ใครใครพอสะดวกบอกชนทิชา
โอ้ยค่อยบอกแล้วว่าค่อยไม่สะดวกถึงสองทุ่มเนาะ
เอาลงคิวไว้แหม
ลงคิวไว้หรอว่าเอาโต
เรามา ให้หมูหอยเฮ็ดแหน่
โอ้ย
มาถึงโต
โอ้ยกับสิมาดาเขาอีกล่ะ
โอ้ย
เอ้า
เอา
บ่พี่ลง
เขาเป็นผู้บริหารแหม
บ่บ่พี่ลงในหันแล้วว่าพี่บ่สะดวกสองทุ่ม
เขาจะบอกแล้ว
เอากับกับซื้อซอยหมดแล้วครับเขาบอกว่าบริหาร
นั่น
ก็บังคับมันบริหารกันเองไง
กันเอง เออเขาบอกว่าบริหารต่อไง
เออ เอาตารางไป
โอ้ยใช่พี่
โยโลกมาเนี่ยวันนี้อันเว้นแทนผู้นี้เรื่องเด็กผู้นี้เว้น
โอ้เนาะข่อยเลยพลาดเลยพี่ก็เลยพลาด
ออกอะไรยังนี่ นี่
ไปกระดูกใหญ่แล้วจัดไป
เยอะ จัดไปผู้ใดสิให้จันสิให้ชนทิชาอยู่ก็เขียนไปว่า
สุดยอด โอ้ย
ก็ต้องไปปฏิเสธก็ต้องไปนะอยู่เลย
อุ้ยถ้าใครพี่ยังมาตั้งดุนแต่กี่กับพ่อบาจังสี่เนาะสูเหรอ ฮะ
จะบอกเขาเราเจ๊บอกแล้ว
แม่บอกว่าหันพี่พี่ว่าอะไรเอาโอ้ยบ่สะดวก
แคนเซิลนะคะ มีคนอยู่แทนแล้ว
เหรอ
คำสั่งก็คือว่าให้อยู่ทุกคน
เออนั่นแหละถ้าเบิ่งออกคำสั่งออกมาเกิน
เออก็อยู่ทุกคน
อืม ขอนไปทางคุณ
เออเป็นคนลูกครึ่ง
ขึ้นเนาะ
ลูกขอนนะ
เออ
ขอนไปทางคุณกาฬสินธุ์
ขำไปน้อยนึงก็เป็นฮอนเฮียนเหรอ
เปรี้ยวเลยตัวเปรี้ยวเลย
อืม
ขำโน่นไปนั่นเลยว่า
บัดที่นี่หมอว่าให้ให้กินน้ำหลายกินน้ำหลายก็ดีอยู่ บัดนี้ระบบไตมันเฮ็ดงานบ่ดีเนาะ กินได้สักพัก ถ้าบ่เหี่ยวนั่นอย่าไปกิน
เอาไปจิบ
เออก็เลยว่าโอ้ตายบัดนี้จันพี่ต้องกินน้ำมื้อละแปดขวด บัดนี้กินบ่ได้แล้วแปดขวด
ปวดจังไหน
ปวดยัง
ขวดนี้เลยขวดอัน
นั่นจังไหน
ขวดน้ำธรรมนี่นี่นี่ขวดแบบนี้
อ๋อ
โอ้เออ
เออต่ำไม่ต่ำกว่าเด้
ตกใจหมดนึกว่าไอ้
ผมนึก
เออ
อันนี้ว่าเกินสอง
หก
บาดที่นี่ถ้ากินหกขวดมื้อนั้นล่ะเอาเริ่มแล้วสิเป็นกระเพาะ
ประมาณสี่สิบ
สี่
ปัสสาวะอักเสบ
ประมาณสี่ลิตร
สองขวดต่อลิตรกว่า
กว่า
เออ
อืมมันหกมันหกร้อยเอ็ม
ลิตรสอง
แอล เนาะ
แม่นลิตรสอง
อืม
สามลิตรครึ่ง โดยประมาณ
ก็เลย
สี่
สี่ลิตรกว่า
แม่นก็เลยโอ้ย
เท่าไหร่หกหกสาม
ไผสิอยากกินน้ำคักกระดักกระดอแท
แปดเนี่ย้
มันสิฝืนกินเด้จัน
อืม
มันสิฝืนกิน
อันหกร้อยห้าสิบหกสามเป็นสิบ
เออ
แม่น
หกร้อยห้าสิบถึงหก
ห้าลิตร
หกร้อย
ห้าลิตร
หกร้อยขวดประมาณจ้ะ
อืม
สองขวดอีกไปกินยามมื้อแลงน้ำหลายๆ
เขาให้มัน ละลายเข้มนะ
อืม
การกินเฮานี่
แม่น
แม้นเฮาบ่กินเค็มแต่มันก็ต้องมีโซเดียมเข้าร่างกายอยู่แล้วเขาให้มันละลายโซเดียม
เด็กเด็กน้อยมีการมา แม่ อย่าฝ่าไปเก็บหนังสือพวกหนูเด้อ
พี่เล็กก็เลยว่า สะดวกเข้าแทนนะคะ
<laughs> แม่อย่าฝ่าไปเก็บหนังสือพวกหนูเด้อโอ้ยสะบือเนาะสนอกมันสิกลับมาเฮ็ดอีก ซะมันสนุกกองใบโตคักซะมันสิคร้านไปหาอีกแม่เล็กแต่จะหัวเด้อเด็กน้อยก็ดิ
แต่ว่าฟังไม่คุม
เออ ป๊าดข่อยเลยข่อยบ่สะดวกอยู่สองทุ่มเด้อผ่านแมงเสียงกระเดา
ฉันแจ้งไปว่าสะดวกถึงหกโมงครึ่ง
ไปอ่านไลน์แม่ก็เลยว่าเอาแม่มึง ไปเอาอันขวดน้ำมาหาน้ำกูกิน <coughs> สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ <laughs> ป๊าดไม่ได้ไลฟ์สดนาน บ้านคือจะมีแต่นักวิชาเกินแท้อยู่นี่
เนี่ย
ฮะ
เพื่อนชื่อเพื่อน เพื่อนชื่อข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวผัดข้าวคลุกกะปิและข้าวมันไก่ถามว่าใครกินข้าวมากที่สุด ฉัน เอ้า
โอ้วางได้ล่ะ
นี่คนไหนกินข้าวมากที่สุดก็คือข้าวมันไก่เพราะว่ามีทั้งข้าวและไก่
ข้าวมันไก่มันได้กินข้าวหลายก็มูลมันเป็นข้าวบ่ได้ต้มแม่นบ่ อืม
สัตว์อะไรอื่นไม่ว่ามันจะทำเหมือน
<laughs> บ่บ่ทันได้ออกจากวงการดอกคิดฮอดคือเก่ายายข้อยยากคักหลายมื้อนี้ก็เลยว่าเอ้าไลฟ์สดหาหมู่กันนะนี่ มื้อนี้ยากแหม <laughs> ขอบคุณนะคะเป็นยังไงบ้างปังไหมปังๆข้อยยากยายย้อยถึงบ่ค่อยสบายมื้อนี้จักคิดจั่งใดก็เลยว่าอ้าวสดหาหมู่กันนะพะนะเพิ่นว่า <laughs> แต่ก็ไม่มีคนหรอก <laughs> ไอ้ อยู่ดีสบายบ่ ถาม ข่าวกัน ค่อยดี สวัสดีค่ะเน็ตไม่ค่อยดีเลย เน็ตบ่ดีปานไหน คิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนค่ะยายค่อยจะลงไลฟ์สดเดี๋ยวจะโทรหานะคะ สวัสดีค่ะ